สวัสดีครับ ท่านผู้สนใจในธรรมะทุกท่าน ขอเชิญท่านติดตามฟังเสียงอ่านหนังสือ จากหนังสือวิธีการปฏิบัติธรรม ตามแนวของหลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชฺโช ในบทเรียนที่แล้ว ได้อ่านในเรื่องของศีลสิกขา และในบทต่อไปนี้ขอเชิญท่านติดตามในเรื่องจิตตสิกขา ต่อไปเราก็เรียนบทเรียนบทที่2ชื่อว่าจิตตสิกขา บทเรียนนี้อาภัพที่สุด ไม่ค่อยมีใครเรียนทั้งที่สำคัญถึงขนาดว่า ถ้าไม่เรียนก็จะเจริญปัญญาไม่ได้ นักปฏิบัติพวกหนึ่งไม่เรียนจิตตสิกขา จะเอาแต่นั่งสมาธิ เพราะคิดว่าการนั่งสมาธิไปเรื่อยๆ เคิมๆไปเรื่อยๆ เรียกว่าจิตตสิกขา นี่ไม่ใช่นะ อีกพวกหนึ่งก็เห็นว่าไม่ต้องทำอะไรหรอก แค่หัดกำหนดรูปนามไปเรื่อยๆ จิตก็มีสมาธิเองแหละ โถ จิตตสิกขา มันไม่ตื้นๆแค่เรื่องการนั่งสมาธิหรอกนะ จิตตสิกขาคือการเรียนรู้เรื่องของจิตว่า จิตชนิดใดเป็นกุศล จิตชนิดใดเป็นอกุศล จิตชนิดใดเอาไว้ทำสมถะ จิตชนิดใดเอาไว้ทำวิปัสสนา และจิตชนิดใดใช้ไม่ได้เลย เราต้องเรียนรู้ลักษณะของจิตแต่ละอย่างแต่ละอย่างให้ชัดเจน เพื่อจะได้ทราบว่าจิตของเราในขณะนี้ควรแก่การงานชนิดไหนแน่ วิธีเรียนก็มีสองทาง ทางหนึ่งเรียนจากตำรา พวกที่เขาเรียนอภิธรรมเขาเรียนจากสภาวะธรรม 72 ชนิด วิธีเรียนก็มีสองทาง ทางหนึ่งเรียนจากตำรา พวกที่เขาเรียนอภิธรรมเขาเรียนสภาวะธรรม 72 ชนิด ซึ่งจิตเป็นสภาวะอันหนึ่งใน 72 ชนิดนั้น แต่จิตอย่างเดียวนั่นแหละสามารถแจกแจงชนิด ของจิตออกไปได้อีกเยอะแยะถึง 89 ดวงหรือ 121 ดวง ซึ่งไม่มีใครมีจริงครบทุกดวงหรอก เรียนอย่างนี้ก็ลำบากนิดหนึ่ง แต่ก็น่าเรียนรู้ไว้เหมือนกัน มีวิธีเรียนรู้เรื่องจิตอีกวิธีหนึ่ง เป็นการเรียนอย่างง่ายๆ โดยการตามรู้ของจริงไปเลย แต่ในชั้นแรก เราต้องรู้หลักสักนิดหนึ่งก่อนว่า จิตชนิดไหนเป็นกุศล จิตชนิดไหนเป็นอกุศล อันนี้ต้องอาศัยปริยัตินิดหนึ่ง อาศัยครูบาอาจารย์สอน ไม่เช่นนั้นเราจะไม่รู้จัก บางทีเราไปหลงสร้างอกุศลจิตขึ้นมา แล้วนึกว่าเป็นกุศลจิต เรื่องนี้นักปฏิบัติเป็นกันมาก คือชอบไปสร้างอกุศลจิตขึ้นมา เป็นเรื่องอัศจรรย์ทีเดียว เราต้องเรียนหลักอีกว่า จิตชนิดไหนควรแก่การทำสมถกรรมฐาน จิตชนิดไหนควรแก่การวิปัสสนากรรมฐาน ไม่อย่างนั้นเวลาปฏิบัติจริง มักจะเอาจิตที่ไม่มีคุณภาพพอไปทำวิปัสสนา ซึ่งจะไม่ได้ผล นักปฏิบัติมากมายที่ไม่รู้จักสมถะกับวิปัสสนา อยากทำวิปัสสนาแต่หลงไปทำสมถะ อันนี้เยอะที่สุดเลย มีในทุกค่ายทุกสำนัก มีหมดเหมือนเหมือนกันหมด ไม่ดีไม่เลวไปกว่ากันเท่าไหร่ ดังนั้นต้องฟังให้รู้เรื่องของสมถะกับวิปัสสนาเสียก่อน ถ้ารู้หลักแล้วจะเลือกใช้วิธีปฏิบัติของสำนักใดสำนักหนึ่งก็ใช้ได้เหมือนกัน ไม่ได้ว่าสำนักใดดีกว่าสำนักใดหรอก เว้นแต่สำนักที่ไม่สอนเรื่องการรู้กายรู้ใจเท่านั้น ที่ไม่มีทางเจริญวิปัสสนากรรมฐานได้เลย ถ้าเราเรียนให้รู้หลักแล้ว การปฏิบัติก็จะไม่ยาก ถ้าไม่รู้หลัก ไม่รู้เรื่องจิตเรื่องใจตัวเอง การปฏิบัติจะยากที่สุดเลย เหมือนงมเข็มในมหาสมุทรทีเดียว อันแรกเลยเราต้องรู้จักก่อนว่า จิตอย่างไรเป็นกุศล จิตอย่างไรเป็นอกุศล จิตที่เป็นกุศลนี่น่ะ ไม่ถูกราคะโทสะโมหะครอบงำ เพราะฉะนั้นขณะใดจิตมีราคะมีโทสะ ขณะใดจิตหลงไปเผลอไป จิตนั้นเป็นอกุศลแน่นอน อย่างนี้ดูง่าย แต่ว่าจิตบางอย่างนี่ดูไม่ออกว่ามีราคะโทสะโมหะหรือเปล่า มันเป็นอกุศลที่ละเอียดละเอียด เราก็สังเกตเอา เพราะมีองค์ประกอบอื่นๆอีก จิตที่เป็นกุศลจริงๆ จะต้องมีละหุตา มีความเบา ถ้าเมื่อไหร่เราปฏิบัติแล้ว จิตเราหนักๆขึ้นมา ต้องรู้นะ ทำผิดแน่นอน อกุศลเกิดขึ้นแทนกุศลแล้ว เวลาลงมือปฏิบัติ บางคนหนักอึดเลย หนักเหมือนแบกภูเขา มันหนักขึ้นมา ถ้ามันหนักขึ้นมาแสดงว่าทำผิดแน่นอน จิตเป็นกุศลจะต้องเบา จิตที่เป็นกุศลจะต้องมีมุทุตา มีความนุ่มนวลอ่อนโยน ถ้าปฏิบัติแล้วจิตเราแข็งๆทื่อๆ นี่อกุศลนะ ต้องระมัดระวัง จิตที่เป็นกุศลนั้นจะนุ่มนวล จิตที่เป็นกุศลมีปาปุญญตาคล่องแคล่วว่องไว ถ้าซึมๆทื่อๆนี่อกุศลนะ ทื่อทั้งวันอย่างนี้อกุศล ต้องระมัดระวัง เพราะฉะนั้นเวลาที่ปฏิบัติรู้สึกไหม พอจงใจทำเมื่อไหร่ จะหนักๆแน่นๆ แข็งๆซึมๆ ทื่อๆ ขึ้นมา เพราะอะไร เพราะโลภะมันเกิด อยากปฏิบัติ นี่อกุศลนะ โลภะเกิด พออยากปฏิบัติ แล้วลงมือปฏิบัติตามความอยาก ในขณะนั้นความอยากยังครอบงำจิตอยู่ ในอภิธรรมท่านสอนว่ากิเลสเป็นสหชาตปัจจัยของกรรม กิเลสเกิดร่วมกับกรรมนั่นเอง กิเลสทำให้เกิดการกระทำกรรม แต่เกิดด้วยกัน เพราะฉะนั้น อย่างเราอยากปฏิบัติปุ๊บ ลงมือปฏิบัติปั๊บ ในขณะนั้น ความอยากปฏิบัติยังครอบงำจิตอยู่ จิตดวงนั้นเป็นอกุศลจิต หนักๆ แน่นๆ แข็งๆ ซึมๆ ทื่อๆ ขึ้นมาเลย แล้วสติตัวจริงเกิดขึ้นได้ไหม ไม่มีทางเกิดเลย เพราะขณะนั้นพื้นที่นี้กลายเป็นพื้นที่ของกิเลสไปแล้ว สติจะเกิดร่วมกับกิเลสไม่ได้เด็ดขาด มีอันหนึ่งต้องไม่มีอีกอันหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเราปฏิบัติไป ใจแข็งทื่อขึ้นมา เกิดจากโลภะนะ มีโลภะมูลจิตอยากปฏิบัติ ทีนี้พอใจแข็งทื่อขึ้นมาแล้ว เกิดโทสะมูลจิตใหม่ อยากหาย ไม่ชอบมันแล้ว แข็งแข็งอึดอัด ไม่ชอบ อยากจะดี อยากจะสุข อยากจะสบาย นี่กิเลสล้วนๆเลยนะ เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนให้รู้จักลักษณะของจิต จิตชนิดใดเป็นกุศล ชนิดใดเป็นอกุศล หลวงพ่อพูดตรงไปตรงมานะ นักปฏิบัติเกือบทั้งหมด หลงสร้างอกุศลอยู่ อยากได้กุศลแต่หลงสร้างอกุศล จิตจะแข็งแข็งทื่อๆ หนักๆ แน่นๆ อึดอัด มีราคะแทรกบ้าง มีโทสะแทรกบ้าง แต่ที่ยืนพื้นคือโมหะ แทรกอยู่ตลอดเลยแต่ไม่เคยเห็น เพราะไม่รู้สภาวะตรงตามความเป็นจริงนั่นแหละ โมหะมันบังอยู่ หรืออย่างบางทีเราปฏิบัติ พอเราเพ่งมากๆ เรากำหนดมากๆ ใจเราจะซึมๆ ใจเราจะนิ่งๆ แต่บางทีก็เกิดความนุ่มนวลขึ้นมาได้ เกิดความสว่าง เกิดความนุ่มนวล แต่จิตของเราหลงเข้าไปยึดถือความสุขความสงบ ที่เกิดจากการปฏิบัติ เพราะฉะนั้นนักปฏิบัติจะมีอีกประเภทหนึ่งที่เพ่งมากๆ กำหนดมากๆ แล้วรู้สึกว่าจิตสบายๆ และเพราะฉะนั้นนักปฏิบัติจะมีอีกประเภทหนึ่งที่เพ่งมากๆ กำหนดมากๆ แล้วรู้สึกว่าจิตเบาๆ จิตสบาย จิตมีความสุข รู้สึกสว่างไสว แต่สังเกตให้ดี มันจะมีความนิ่งๆเกินจริงอยู่นิดหนึ่ง มันจะผิดธรรมดาอยู่นิดหนึ่ง แท้จริงแล้วจิตที่ดีที่สุดสำหรับการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ก็คือจิตธรรมดาของมนุษย์ธรรมดาธรรมดานั่นเอง จิตปกติของมนุษย์นั่นแหละดีที่สุด มนุษย์คือผู้ที่มีใจสูง มีใจที่พร้อมจะรองรับธรรมะได้ แต่พวกเรานักปฏิบัติส่วนใหญ่ พอปฏิบัติแล้วเพ่งเอา กำหนดเอา กำหนดเอา เราจะสูญเสียจิตของมนุษย์กลายเป็นจิตของพรหมขึ้นมาแทน จิตของพรหมนี่จะนุ่มนวล เบิกบาน มีความสุข แต่มันเยิ้มๆอยู่นิดหนึ่ง มันจะเยิ้มๆมีความสุข จะนุ่มนวล มีความสุข ราคะแทรกอยู่ แต่ไม่เห็น เพราะฉะนั้นนักปฏิบัติจำนวนมากเลย พวกหนึ่งทำไปแล้วเกิดอกุศล เครียดจัด แข็งแข็งหนักหนักแน่นแน่น อีกพวกหนึ่งทำไปแล้วเคลิบเคลิ้มมีความสุขเพลิดเพลิน ตัวนี้ไม่ใช่อกุศลแล้ว เป็นกุศลเป็นโลกียกุศล ตัวนี้แหละขวางการเดิน ตัวนี้แหละขวางการเดินมรรคผลนิพพานในขั้นละเอียดต่อไป เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง บางคนฝึกมากๆ จิตใจจะนุ่มเลย นุ่มผิดความเป็นจริง นุ่มทั้งวันทั้งคืน 3 วัน 3 คืนก็นุ่มอยู่อย่างนั้นแหละ นักปฏิบัติจำนวนมากเป็นอย่างนี้ ราคะแทรกแล้ว โมหะแทรกแล้ว ไม่เห็นอีกแล้ว ส่วนพวกที่กำหนดเอา กำหนดเอา เริ่มต้นใหม่ๆนี่นะ โมหะกับโทสะแทรก พอกำหนดได้ที่ เพ่งได้ที่ โมหะกับราคะแทรก ต้องเรียนนะ ต้องเรียนจนเรารู้ลักษณะของจิต เราจะได้เดินไม่พลาด ถัดจากนั้นเราจะมีจิตที่เป็นกลาง และสักว่ารู้ สักว่าเห็นอารมณ์ได้ ซึ่งจิตที่มีคุณภาพเช่นนี้ ในตำราอภิธรรมจะเรียกว่า มหากุศลจิต ญาณสัมปยุต อสังขาริก แปลว่า จิตที่เป็นกุศล ประกอบด้วยปัญญา และเกิดขึ้นเอง โดยไม่ได้จงใจให้เกิด จิตชนิดนี้มีกำลังกุศลแก่กล้าที่สุด เหมาะที่สุดที่จะใช้เจริญวิปัสสนากรรมฐาน รายละเอียดยังมีอีกมาก ต้องค่อยๆฟัง ค่อยๆเรียนไป บทในเรื่องของจิตตสิกขา ก็ได้จบเพียงเท่านี้ ในบทต่อไปจะอ่านในหัวข้อเรื่องปัญญาสิกขา ขอเชิญท่านที่สนใจติดตามได้ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ